หน้าจอเรือนไมล์ Isuzu มิว เซเว่น ของคุณพี่สมบัติ คุณพี่สมบัติส่งมาจากจังหวัดชลบุรี ด้วยอาการปิดสวิตช์กุญแจแล้วยังมีไฟติดค้าง และไฟแสงสว่างติดไม่สม่ำเสมอ ทางเราได้จ่ายแรงดันไฟบนโต๊ะซ่อม สรุปได้ว่าเข็มใช้งานได้ปกติทุกเข็มอย่างที่คุณพี่แจ้งมา แต่ไฟแสงสว่างไม่สม่ำเสมอ ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จ่ายแรงดันไฟสรุปได้ว่ามีไฟติดค้างในหลอดสีแดง และหลอดสีขาวใต้เลขจอ audio ทั้งหมด เจ็ด หลอด จ่ายแรงดันไฟกุญแจ สรุปได้ว่าไฟติดเป็น step ปกติ จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อม จ่ายแรงดันไฟเมนบอร์ด ไม่มีไฟติดค้าง เปิดสวิตช์แรงดันไฟกุญแจ ไฟมาเป็นปกติทุกอย่าง และเปลี่ยนหลอดไฟเป็นขาว blue ประกอบเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์และ adjust เข็มเสร็จเรียบร้อย adjust เข็ม เข็มน้ำมันและเข็มความร้อนอยู่กึ่งกลาง เข็มความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เข็มวัดรอบอยู่ที่ สามพัน รอบ เลขสะสมระยะทางไม่ขาด test เข็มความเร็วและเข็มวัดรอบเครื่องยนต์ เข็มความเร็วใช้งานได้ปกติ เข็มวัดรอบเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติ เมื่อเข็มความเร็วทำงาน เลขสะสมระยะทางก็เพิ่ม สรุปได้ว่าเลขสะสมระยะทางเพิ่มใช้งานได้ปกติ test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อน โดยการบายพาสวงจร สรุปได้ว่าเข็มน้ำมันและเข็มความร้อนทำงานปกติ ปรับแสงสว่างได้ปกติ เรือนไมล์สว่างกว่าปกติทุกอย่าง ขอขอบคุณคุณพี่สมบัติที่ไว้วางใจ ส่งหน้าจอเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่ส่งมาจากจังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณมากๆ